บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนมกราคมสองห้าหกหกสำหรับผู้ถือบัตรรายเดิมก็ยังคงใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องโดยหลักๆก็จะมีเจ็ดรายการรวมถึงวงเงินพิเศษที่ได้รับเป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาล รายการที่หนึ่งวงเงินซื้อสินค้าของกินของใช้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการได้รวมเพิ่มเป็นคนละสี่ร้อยและห้าร้อยบาทตามเกณฑ์รายได้คือปกติเนี่ยได้เดือนละสองร้อยและสามร้อยบาทแต่ในเดือนมกราคมสองห้าหกหกรัฐบาลเติมเงินพิเศษให้เป็นของขวัญปีใหม่อีกคนละสองร้อยบาทก็รวมเป็นคนละสี่ร้อยและห้าร้อยบาทสำหรับใช้ซื้อของกับร้านค้าที่ร่วมโครงการ รายการที่สองวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ รถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดินรถบขสได้คนละห้าร้อยบาท รายการที่สามวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มกับร้านค้าที่ร่วมโครงการได้คนละหนึ่งร้อยบาทต่อรอบสามเดือนสำหรับการเป็นส่วนลดในการซื้อก๊าซหุงต้มนะครับก็คือรอบเดือนมกราคมถึงมีนาคมหกหกได้ส่วนลดคนละหนึ่งร้อยบาท รายการที่สี่วงเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกินครัวเรือนละสามร้อยสิบห้าบาทตามที่จ่ายจริงนะครับโดยค่าไฟในเดือนธันวาคมสองห้าหกห้าบ้านของท่านต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทนะครับและท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตามที่จ่ายจริงอย่างสมมติใช้ไปสามร้อยบาทก็จะได้รับเงินช่วยเหลือสามร้อยบาท โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่สิบแปดมกราคมสองห้าหกหกก็สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยแต่หากในเดือนธันวาคมหกห้าบ้านของท่านใช้ไฟเกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทท่านก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้สำหรับค่าไฟฟ้า รายการที่ห้านะครับวงเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกินครัวเรือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับหลักการเหมือนเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะครับก็คือค่าน้ำในเดือนธันวาคมหกห้าบ้านของท่านต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยบาทตามที่จ่ายจริงโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านในวันที่สิบแปดมกราคมหกหกก็สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยแต่หากในเดือนธันวาคมหกห้าบ้านของท่านใช้น้ำเกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาทท่านก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ นะครับ รายการที่หกนะครับเป็นเงินพิเศษสำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับเงินพิเศษคนละสองร้อยบาทโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกหก สามารถนำบัตรไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลย และรายการที่เจ็ดนะครับเป็นเงินช่วยเหลือค่าซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าหาบเร่แผงลอยที่ร่วมโครงการกับทางปตท.ก็จะได้รับส่วนลดพิเศษสำหรับซื้อก๊าซปตท.กับร้านค้าที่ร่วมโครงการอีกคนละหนึ่งร้อยบาท ทั้งหมดนี้คือเจ็ดรายการหลักสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิมนะครับสิบสามล้านกว่าคนก็ยังคงใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่อง ในเดือนมกราคม สองห้าหกหก ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับเดี๋ยวทางกระทรวงการคลังจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติในเดือนมกราคม หกหก นี้เช่นเดียวกันแต่ยังไม่แจ้งว่าจะเริ่มประกาศผลตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้องรอความพร้อมและความการตรวจสอบความชัดเจนก่อนที่จะประกาศแจ้งให้ทราบไปดูการประกาศผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ รอลุ้นกันในส่วนของกระทรวงการคลังนะครับส่วนผู้ที่ใช้บัตรสวัสดิการรัฐเดิมก็ยังคงใช้สิทธิ์ได้อย่างต่อเนื่องในเดือนมกราคม สองห้าหกหก นี้ครับและก็ได้รับของขวัญปีใหม่เป็นวงเงินพิเศษอีกคนละสองร้อยบาทสำหรับใช้ซื้อของนะครับโดยสรุปก็คือวงเงินซื้อของเดือนมกราคม หกหก ได้เพิ่มเป็นคนละสี่ร้อยและห้าร้อยบาทครับนี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า ครับ